สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thankzaki ครับ สำหรับใครที่ได้มีการลงเกม FIFA23 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ไม่สามารถเล่นได้เนี่ย เพราะเป็นที่ปัญหา Secure Boot is not enable on this machine แล้วก็พอเรากดโอเคเนี่ย มันก็จะขึ้นต่ออีกว่า Memory Dump นะครับเนาะเกิดการ Memory Dump เกิดขึ้น ซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ว่าใน FIFA23 เนี่ยมันได้มีการ cross platform ใช่ไหมครับพอมัน cross platform เนี่ยแน่นอนว่า ฝั่ง PC เนี่ย มีการใช้โปรแกรมโกงมาหลายภาคแล้วไม่ว่าจะเป็น 19 20 21 22 ก็ตามเนี่ย คราวนี้เนี่ย EA ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการสร้าง EA Anti Cheat นะครับเนาะซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับป้องกันโปรแกรมช่วยเล่นพวก Cheat Engine อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เผอิญครับมามีปัญหากับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะทำให้เกิด Error 2 ตัวนี้เกิดขึ้นมาเนาะซึ่งวิธีแก้ไขเนี่ยนะครับ เราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอนเนาะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยจะต้องเปิด Secure Boot นะครับเนาะเปิด Secure Boot และทำการ Run Origin นะครับเนาะ Run App Origin เนี่ยด้วยสิทธิ์ของแอดมินนะครับเนาะด้วยสิทธิ์ของแอดมิน เนาะแล้วก็ทำการติดตั้ง นะครับเนาะแล้วก็ทำการติดตั้ง EA Anti Cheat เนาะ หลักๆก็จะมี 3 ขั้นตอนนี้นะครับเนาะเนื่องจากว่าตอนที่เราลงเกมมาเนี่ยนะครับนะเกมที่เราลงมาเนี่ยเราลงด้วยสิทธิ์ของเครื่องที่เป็นแบบธรรมดาเนาะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ5ขั้นตอนนี้เนาะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถลงโปรแกรม EA Anti Cheat เนี่ยด้วยสิทธิ์ของแอดมินได้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องใครนะครับนะที่มีการเปิด Secure Boot เนี่ยอยู่แล้วเนี่ยเราก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเนาะเราข้ามขั้นตอนการ Enable Secure Boot ไปได้เลยเนาะสำหรับเครื่องใครที่เปิดอยู่แล้ว แต่ถ้าเครื่องใครที่ปิดอยู่หรือว่าเป็น disable อยู่เนี่ยเราก็ทำการเปิดมันเสียนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดใครที่ enable Secure Boot อยู่แล้วนะครับนะให้เราทำการ delete EA Engine Cheat ที่ลงมาตอนแรกเนี่ยแล้วก็ทำการลงใหม่ด้วยสิทธิ์ของแอดมินอ่ะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูเป็นขั้นตอนให้หมดเลยเนาะว่าตั้งแต่ขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 5 เนี่ยเราเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้คือตัว Error 2 ตัวที่ผมเจอเนาะทำให้ผมไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ในวันแรกที่ซื้อมาเนาะแล้วก็งมเข็มอยู่ตั้งนานครับเนาะกว่าจะหาวิธีแก้ได้ โอเค อย่างแรกเลยนะครับนะให้เรากดปุ่ม Start นะครับนะหรือกดปุ่มรูปธง Windows ในคีย์บอร์ดนะครับและทำการพิมพ์ MS Info 32 นะครับเนาะซึ่งใน Windows 11 เนี่ยนะครับใน Windows 11 เนี่ยมันจะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเปลี่ยนเป็น System Info นะครับเนาะเปลี่ยนเป็น System Info เนาะอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเกมของผมเนี่ยผมซื้อผ่าน Steam นะครับเนาะผมซื้อผ่าน Steam ทำการลิงก์ไป Origin แล้วก็เลยเกิด Error แบบนี้ขึ้นมาเนาะส่วนเพื่อนๆที่ซื้อผ่าน Origin โดยตรงเนี่ยหรือซื้อผ่านตัวEpic Store เนี่ยผมว่าถ้าเกิดปัญหาแบบเดียวกันเนี่ยน่าจะแก้ได้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับ Steam เลยนะครับนะเราไม่ได้ยุ่งกับ Steam เลยเรายุ่งแค่เกมที่ติดตั้งกับตัว Origin นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะครับขั้นตอนก็คือให้เรากดปุ่มรูปธง Windows นะครับนะหรือปุ่ม Start นะกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราพิมพ์ MS Info 32 นะครับเนาะหรือถ้าเกิดใครพิมพ์แล้วไม่เจอเนี่ยให้เราพิมพ์ System Info เนาะ พอเราพิมพ์มาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับเนาะให้เราสังเกตตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเครื่องใครที่เป็น Secure Boot State On เนี่ยก็คือเราก็ไม่ต้องสนใจการเปิด Secure Boot นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครขึ้น Off แบบนี้นะครับนะใครขึ้น Off แบบนี้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตามคลิปกันไปเลยเนาะถ้าเกิดเราเช็คแล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ย Secure Boot เราเป็น Off เนี่ยนะครับเนาะก็ให้เราทำการ enable ตัว Secure Boot มันขึ้นมา แต่เนื่องจากว่าการที่เราจะ enable boot ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องเปิดปิดเครื่องใหม่ถูกไหมครับเนาะเปิดปิดเครื่องใหม่ในการเข้าสู่ BIOS ทีนี้นะผมก็เลยทำการลบ EA Anti Cheat ไปเลยแล้วกันเนาะวิธีเนี่ยนะครับนะก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์ของเกมนะครับเนาะอันนี้เนี่ยผมลงใน Steam ใช่ไหมครับผมลงใน Steam เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมใน Steam เนี่ยจะอยู่ในโฟลเดอร์ Steam App Common แล้วก็ชื่อเกมเนาะ FIFA 23 แล้วเข้ามาในโฟลเดอร์ underscore installer แล้วก็เข้ามาในโฟลเดอร์ EA Anti Cheat นะครับเนาะ ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการเลือกเป็น ตัว FIFA 23 นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่ม uninstall ทิ้งไปได้เลย พอเรา uninstall EA Anti Cheat ของเกม FIFA 23 ทิ้งไปแล้วเนี่ยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ทำการนะครับนะเราก็ทำการ ทำให้ ตัว Origin เนี่ยเวลาเปิด Origin มาเนี่ยให้เปิดโดยเข้าสิทธิ์ของแอดมินเลยนะครับนะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคลิกขวาอยู่นะครับนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งคลิกขวาแล้วกดRun as administrator ทุกครั้งเนาะ แต่นี้เนี่ยพอมีการเรียกเปิดแอป Origin ปุ๊บเนี่ย นะครับ ตัว Origin เนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดแอดมินให้เลยในอัตโนมัติเลยเนาะไม่ว่าเราจะเปิดผ่าน Steam หรือยังไงก็แล้วแต่มันจะเข้าโหมดแอดมินให้เลยนะครับเนาะ วิธีก็คือให้เราเข้ามาในโฟลเดอร์ Origin นะครับเนาะทำการคลิกขวานะที่ตัวเปิด Origin นะครับเนาะอันนี้เนี่ยจะอยู่ในโฟลเดอร์ Origin นะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทำการกดที่ Property นะครับนะทำการกดที่ Property พอเรากดที่ Property เสร็จแล้วนะครับนะให้เรามาที่Compatibility นะครับนะแล้วทำการกดติ๊กถูกนะครับนะที่ Run this program as administrator นะครับนะให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับเนาะให้เราทำการกด apply แล้วค่อยกดโอเค พอเราติ๊กถูกเสร็จกด Apply สักครั้งหนึ่งแล้วก็กดโอเคเนาะแล้วหน้าต่างตรงนี้ก็จะปิดไป คราวนี้เนี่ยให้เราทำการ restart คอมพิวเตอร์แล้วให้ทำการเข้ามาที่ BIOS นะครับนะให้ทำการเข้ามาที่ BIOS การเข้า BIOS เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดของคอมพิวเตอร์ของเราเนาะว่าเฮ้ยเราใช้บอร์ดอะไรนะครับเนาะบางบอร์ดกด F12 เข้า บางบอร์ดกด F10 เข้า บางบอร์ดกด F8 เข้า บางบอร์ดกด F11 บางบอร์ดกด F12 บางบอร์ดกดปุ่ม delete นะครับซึ่งของผมเนี่ยเป็นบอร์ด MSI ซึ่ง ให้วิธีเข้าใน BIOS เนี่ยก็คือกดปุ่ม delete นะครับ เวลากดนะครับให้กดรัวๆเนาะให้กดรัวๆนะครับนะอย่ากดแช่นะกดรัวๆแบบกดรัวๆระหว่างรีนะครับนะพอเรารีคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะได้เข้าหน้า BIOS เลยนะครับคราวนี้เนี่ยพอเข้าหน้า BIOS เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนะให้เราหา เมนู setting security แล้วก็ secure boot นะครับ อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่บอร์ดนะ หน้าตาแต่ละบอร์ดจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้เป็นของผมเป็นบอร์ด MSI นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าของใคร secure boot เนี่ยเป็น disable อยู่เนี่ยนะครับนะให้ปรับเป็น enable ถ้าเกิดว่านะครับนะปรับจาก disable เป็น enable ได้เลยเนี่ยเราก็ทำการออกจาก BIOS และทำการเซฟการแก้ไขของเราเสีย แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับจาก disable เป็น enable แล้วระบบไม่ยอมให้เราปรับ อันนี้เนี่ยเราค่อยมาทำตรงนี้ต่อนะครับนะให้เราเนี่ยมาเซตที่ Secure Boot Mode นะครับเนาะเปลี่ยนจาก Standard เป็น Custom นะครับนะเปลี่ยนจาก Standard เป็น Custom นะครับ แล้วนะครับเนาะทำการ enroll all factory default key นะครับเนาะ พอกดปุ๊บเนี่ยให้เราตอบคำว่า yes นะครับเนาะและคราวนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยน disable เป็น to enable ได้ นี่นะครับมันจะขึ้นให้ yes แบบนี้นะครับ ก็คือre ก็คือ install factory default เนาะคือกลับไปค่าตั้งต้นจากโรงงานเนาะ อันนี้เนี่ยก็ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนจาก disable เป็น enable ได้ ถ้าเกิดใครที่เปลี่ยนได้แบบง่ายๆเนี่ยก็พอเปลี่ยนปุ๊บก็ออกจาก BIOS แล้วเซฟได้เลยแต่ถ้าเกิดใครเปลี่ยนไม่ได้ก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้จาก standard เป็น custom แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ทำการfactory default key นะครับเนาะก็ตอบ yes ไป แล้วทำการออกจาก BIOS แล้วก็เซฟการแก้ไขด้วยนะครับเนาะเพราะถ้าไม่เซฟเนี่ยค่ามันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ คราวนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์เราก็จะรีหนึ่งรอบใช่ไหมครับ ตอนที่คอมพิวเตอร์เรารีเนี่ยเราก็กลับมาเหมือนเดิมเลยครับนะ กลับมาเหมือนเดิมเลย กดปุ่ม start นะครับนะ กดปุ่ม start หรือว่ากดปุ่มรูปธงบนคีย์บอร์ดของเราเนี่ยนะครับนะ พิมพ์คำว่าMS Info 32 นะครับ หรือว่ามันย่อมาจาก Microsoft Information 32 นั่นแหละนะครับเนาะ แต่ใน Windows 11 เนี่ยมันจะเขียนว่าเป็น ตัวนี่นะครับนะ System Information เนาะพอเราเข้ามาเราก็เช็คเหมือนเดิมนะครับเนาะเช็คเหมือนเดิมไปเลยว่า Secure Boot ของเราเนี่ยเป็น on หรือยัง ถ้า Secure Boot ของเราเป็น on แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยให้เราเนี่ยทำการดับเบิลคลิกเปิด Origin ขึ้นมาเลยนะครับเนาะ ไปดับเบิลคลิกเปิด Origin มาเลยไม่ต้องเปิดSteam นะครับนะเปิด Origin ขึ้นมาก่อนนะครับนะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้า Origin เนี่ยด้วยสิทธิ์ของแอดมินตามที่เราเคยเซตไว้แล้วเนาะตรงนี้นะครับเนาะที่เราเคยเซตไว้แล้ว คราวนี้เนี่ยเราก็กดเปิดเกมได้เลยครับพอเรากดเปิดเกม FIFA23 ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ก็คือ EA เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเครื่องคุณเนี่ยมันไม่มีแอปพลิเคชัน EA Anti Cheat เนี่ยลงใหม่ให้เราหน่อยนะครับนะอ่ะแล้วก็กด reinstall EA Anti Cheat ลงไปเลยครับเนาะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะติดตั้งตัว EA Anti Cheat เนี่ยด้วยสิทธิ์ของแอดมินแล้วนะครับเนาะพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เราก็เข้าไปในเกมเลยครับเนาะเข้าไปในเกมของผมเนี่ยมันจะค้างอยู่ที่หน้าแรกเนาะถ้าค้างเนี่ยไม่ต้องตกใจเนาะถ้าเข้าไปแล้วค้างเนี่ยให้เราเนี่ยกดปิดตัวเกมเลย แล้วก็เปิดใหม่เนาะแล้วทีเนี้ยเราก็จะเปิดได้แน่นอนแล้วเนาะคราวนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับเนาะมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอีกนะครับเนาะปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเครื่องใครที่มีหลายเกมนะครับนะแล้วมีโปรแกรมanti cheat จากเกมอื่น ๆด้วยเนี่ยนะครับ อันนี้หาวิธีแก้ได้ยากมากเลยต้องลบ หรือต้อง kill process เนาะออกวิธีการ kill process ก็คือ Control Shift แล้วก็ ESC นะแล้วก็ไล่ปิด service ที่เราไม่ใช้นะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นเกมที่จะมีปัญหาก็ยกตัวอย่างเช่น Valorant นะครับนะที่ผมไปหามาจาก community ฝรั่งเนี่ยจะโดนกันบ่อย แล้วก็มีเกม Ragnarok ด้วยเนาะ ที่จะมีพวก anti cheat อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยเราต้องปิดตัวเหล่านี้ก่อนเนาะไม่งั้นเนี่ยต่อให้เราทำวิธีนี้มาทั้งหมด ก็จะเข้าไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าไอตัว anti cheat ไอตัว EA anti cheat ตัวนี้เนี่ยมันจะมองว่าโปรแกรม anti cheat ของอีกเกมหนึ่งเนี่ยเป็นโปรแกรมที่เข้ามารบกวนการเล่นฟีฟ่าของเราเนาะคราวนี้เนี่ยอันนี้เราอาจจะต้องแบ่งเป็นข้อพึงระวังไว้ด้วยเนาะเนื่องจากว่านะครับนะเนื่องจากว่าการที่เราเนี่ยเปิด Origin ด้วยสิทธิ์ของแอดมินเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปโหลด mod มาเนี่ยแล้วเรา run ด้วยสิทธิ์ของแอดมินเนี่ยถ้า mod ตรงนั้นมีไวรัสหรือ mod ตรงนั้นฝังมัลแวร์หรือสปายแวร์มาเนี่ยนะครับนะอาจจะติดปัญหาได้ในอนาคตเนาะเพราะว่า มันจะเข้าสิทธิ์ถึง Origin ของเราก็คือเข้าสิทธิ์ในเกมของ Origin เราอะนะครับนะด้วยสิทธิ์ของแอดมินแล้วก็อาจจะเป็นช่องโหว่ของคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับเนาะโอเค นี่คือข้อที่พึงระวังนะครับเนาะเพราะว่าการเปิด Origin ทุกครั้งต่อไปนี้เนี่ยจะเปิดด้วยสิทธิ์ของแอดมินแล้วนะครับไม่ว่าเราจะเข้าผ่านทาง Steam เพื่อเปิดตัว Origin ขึ้นมาเนี่ยหรือเข้าผ่านทาง Epic แล้วเปิด Origin ขึ้นมาเนี่ยนะครับเนาะก็จะเข้าด้วยสิทธิ์แอดมินหมดเลยเนาะโอเคครับอ่ะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะติดปัญหาเหมือนผมไหมเนาะซึ่งผมทำตาม 5 ขั้นตอนนี้เนี่ยแล้วปรากฏว่ามันเล่นได้นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับว่าเพื่อนๆจะเล่นได้ไหมสำหรับคนที่ติดปัญหา Secure Boot is not Enabled แล้วก็ปัญหา Memory Dump นะครับเนาะโอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบกันครับ ผมฝากกดไลค์ที่ช่องของผมด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube และ Facebook ที่ช่อง thankzaki ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ